Bull run ยังไม่น่าจะจบใช่ไหมคะ ความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นจากเรื่อง Trade War มันจะไม่เขย่า มันไม่ shake ให้ Bull run หรือว่า cycle ครั้งนี้เนี่ยมันถูกตัดจบลงไป
Cycle ของ Bitcoin ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ ที่ผ่านมา 1 ปีก็ไม่ใช่ a bad year ก็เป็นปีที่ดีถ้าเทียบกับ relatively ถ้าเทียบกับหลายๆ asset class ถ้าดู 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ย เอาแค่ตลาดหลักทรัพย์ไทยก็พอครับ มีใครกำไรบ้างครับใน 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเซียนหุ้นเก่งๆทุกคนก็ติดดอยกันหมดทั้งประเทศ แต่ปรากฏว่าลองดู 1 ปีที่ผ่านมาของคนที่ถือ Bitcoin สิครับ เอาตอนนี้ด้วยเอาราคาปัจจุบันที่มันลงมาเนี่ยครับ 81,000 ดอลลาร์เนี่ย ก็ beat ทุกๆ asset class ถ้าทุกคนสามารถพูดอย่างเต็มปากได้ว่าทองคำคือ safe haven เนี่ย Bitcoin คือ safe haven Bitcoin มันก็เป็น safe haven property มันเหมือนกันเป๊ะหมดทุกอย่างเลย ผมบอกเลยว่านี่คือโอกาสที่แบบนานๆทีมาครั้งหนึ่งนะครับที่มันคือการเปลี่ยนแปลงของระบบการเงินของโลก
Follow the Money.
มันอาจจะยังเป็นคำถามอยู่ถึง status ของ Bitcoin กับทองคำก็ได้นะคะ Bitcoin ก็ยังพยายามที่จะยืนอยู่ได้นะคะ แต่ว่ามันก็มีเซเซแกว่งขึ้นแกว่งลงนะคะ แต่ว่าก็ไม่วิ่ง แต่ที่เราเห็นขึ้นอย่างร้อนแรงแล้วก็ทำ all time high อย่างต่อเนื่องเนี่ย คือทองคำนะคะ คือถ้าวิวของคุณท็อป คุณท็อป มองทำไมถึงยังไม่เห็นการ perform ของ Bitcoin เหมือนกับทองคำณจังหวะนี้
ผมว่า ไอ อย่างแรกเลยคือไอ้บิตทองคำมันมีมา 4,000 ปีถูกไหมครับ เวลาเกิดเหตุการณ์อะไรเนี่ย มันเป็น plain vanilla แบบ bread and butter protocol ที่ทุกคนกองทุนต่างๆเข้าก่อน เพราะว่านี่คือทำกันมาเป็นไม่รู้กี่ generation แล้ว เวลาโลกวุ่นวายปุ๊บ hedge ด้วยทองคำไว้ก่อน ใช่ไหมครับ ทีนี้มันเป็นไอ้ Bitcoin เนี่ย มันเป็น จริงๆ ถ้าศึกษาจริงๆ แล้วเนี่ย property มันคือทองคำเป๊ะเลย ไม่ต่างอะไรกับทองคำเลย แต่มันคือทองคำ on steroid อ่ะ มันคือ ทองคำคือ iPhone 1 อ่ะ แล้ว Bitcoin คือ iPhone 15 มันเหมือนกันเป๊ะเลย มันโทรออกได้ มันมีทุกฟังก์ชันแต่มันดีกว่า แต่แค่ความรู้ความเข้าใจยังกับเข้าไม่ถึงทุกคนใช่ไหมครับ กองทุนกว่าจะเปลี่ยน เอาจริงๆ เอาแค่ให้ประเทศไทย มาซื้อ Bitcoin เป็นทุนสำรองประเทศเนี่ย แค่นี้กฎหมายก็ไม่ผ่านแล้วครับ เพราะว่าความหมายของคำว่าเงินของประเทศไทยเนี่ยถูกเขียนครั้งสุดท้ายตอนพ.ศ. 2475 อย่างเงี้ยครับ 80 ปีที่แล้วก่อนอินเทอร์เน็ตจะมาอย่างเงี้ยครับ เขาก็ซื้อได้แค่ทองคำสิครับ ซื้ออย่างอื่นก็ผิดกฎหมายก็โดน โดนทำโทษอีกทางกฎหมายใช่ไหมครับ ก็ไม่มีใครกล้าทำกว่าจะเปลี่ยนกฎหมายให้เมืองไทยซื้อ Bitcoin เป็นทุนสำรองประเทศได้ก็ต้องเข้าเอาเรื่องเข้าสภานู่นนี่กว่า มันมี delay ตรงนี้อยู่ใช่ไหมครับขนาดอเมริกา ต้องใช้เวลาเนี่ยขนาดเข้า Senate คุมทั้ง upper house lower house เนี่ยยังซื้อไม่ได้ทันทีเลยต้องทำตาม protocol เขาใช่ไหมครับมันยังมี delay ตรงนี้อยู่ แต่ policy เรื่องของทองคำมันพร้อมแล้วไงมันกดยิงซื้อได้เลย ตอนนี้ก็จะเป็นกองทุนที่ไม่ได้มี formality เยอะ
ค่ะ
เข้าได้ก่อน แต่ถ้า
อืม
อย่างเช่นประกันสังคมหรืออะไรที่แบบโอ้โหกว่าจะเปลี่ยนกฎ formality red tape อะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องใช้เวลามันเลยยังเข้าทันทีไม่ได้ แล้วก็ความรู้ความเข้าใจนะคือถ้าคนเข้าใจมากขึ้นว่าทองคำมันคือ iPhone 1 แล้ว Bitcoin มันคือ iPhone 15 มันคือ property เดียวกันเป๊ะ มี divisibility property นะ portability fungibility scarcity มันมี economic properties เหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแต่ Bitcoin มัน เคลื่อนย้ายสะดวกกว่า แล้วมันก็มี divisibility ที่ดีกว่าทองคำใช่ไหมมันทองคำมันมี gold flake ยากกว่า เป็น Bitcoin flake ได้มีไปถึง 8 decimal point มันก็คือทองคำ 2.0 นั่นคือเอาทองคำอัปเกรดใช่ไหมครับ ให้เหมาะกับยุคสมัยมากยิ่งขึ้น พอคนเข้าใจตรงด้านนี้มากขึ้นเนี่ย มันก็คือ a matter of time อยู่ที่ว่าเมื่อไหร่แค่นั้นเองที่เม็ดเงินมันจะไหลเข้ามาใน safe haven Bitcoin คือ safe haven ถ้าทุกคนพูดอย่างเต็มปากว่า Bitcoin ถ้าทุกคนสามารถพูดอย่างเต็มปากได้ว่าทองคำคือ safe haven เนี่ย มันก็เหมือนคุณพูดว่า iPhone คือ มือถือ iPhone 1 คือมือถือ คุณก็ต้องพูดได้อย่างเต็มปากว่า iPhone 15 ก็คือมือถือถูกไหมครับ Bitcoin ก็มันก็เป็น safe haven ถ้าคุณว่าทองคำคือ safe haven Bitcoin ก็คือ safe haven เหมือนกัน เพราะว่า property มันเหมือนกันเป๊ะหมดทุกอย่างเลย นะครับ
เป็นเวอร์ชันอัปเกรดของทองคำนะคะ ทีนี้คือถ้ามองในแง่ของสถานการณ์ในปัจจุบันก่อนนะคะ เราถอยกลับมาดูสิ่งที่เราเคยคุยกันนะคะว่า Bitcoin เขาก็จะมี cycle ทุกๆ 4 ปีนะคะ ซึ่งมันก็มาปีนี้พอดี หลังจากที่มี halving ในช่วงปีที่ผ่านมา มันควรจะเป็นปีที่ดี เราเคยคุยกันบอกว่านี่คือจะเป็น golden period golden year แล้วก็เป็นยุค bull run นะคะ แต่ว่าปรากฏว่ามันเหมือนกับจะมีการสะดุดนะคะ เนื่องจากเจอ global sell off เจอความปั่นป่วนจากเรื่องนโยบายภาษีกำแพงการค้ากำแพงภาษีนี่แหละค่ะ มันทำให้ bull run สะดุด หรือว่ามันจะทำให้ bull run จบ cycle ก่อนที่มันควรจะเป็นไหมคะ
ถ้าดู1ปีที่ผ่านมาเนี่ย คนเอาแค่ตลาดหลักทรัพย์ไทยก็พอครับ มีใครกำไรบ้างครับใน1ปีที่ผ่านมานะครับมีเซียนหุ้นเก่งๆทุกคนก็ติดดอยกันหมดทั้งประเทศ นะครับ แต่ปรากฏว่าลองดู1ปีที่ผ่านมาของคนที่ถือ Bitcoin สิครับเอาตอนนี้ด้วยเอาราคาปัจจุบันที่มันลงมาเนี่ยครับ 81,000 ดอลลาร์เนี่ย ก็ beat ทุกๆ asset class ใน1ปีที่ผ่านมา ถ้าพูดถึงอีกใน2ปีที่ผ่านมาเลยก็ได้ตลาดเซ็ต2ปีที่ผ่านมากับตลาด Bitcoin 2ปีที่ผ่านมา Return 400% นะครับ 400%ใน 2 ปีที่ผ่านมา ใน1 ปีที่ผ่านมาก็เท่าไหร่ครับ จาก 50,000 ดอลลาร์เป็น 80,000 กว่าดอลลาร์ก็ not bad นะครับเกือบ 100%นะครับ ซึ่ง มันก็เป็นปีที่แย่ไหมก็ไม่แย่นะ ถ้าเทียบกับ relative ratio กับทุกๆ asset class ที่ผ่านมานะครับ NASDAQ ก็ไม่ได้ outperform Bitcoin return จะเอา time span ไหนดีครับ เอา 1 ปี เอา 2 ปี เอา 5 ปี เอา 10 ปี NASDAQ ก็ไม่ได้ beat Bitcoin return เลยครับ ใน 1 ปีที่ผ่านมา ใน 5 ปีที่ผ่านมา ใน 10 ปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับ แต่ถ้า คุณกีตาร์บอกว่าอ่ะ3 เดือนที่ผ่านมาก็โอเคก็อาจจะใช่ เพราะว่า Bitcoin มันก็ลงมาจาก
ค่ะ
108,000 ดอลลาร์เหลือ 80,000 ดอลลาร์นะครับ ก็
อืม
เท่าไหร่20%
ค่ะ
ที่ หายไป แต่ NASDAQ ไม่รู้ว่า 3 เดือนที่ผ่านมาลง 20%หรือเปล่า แต่ผมว่า ถ้าให้สรุปอย่างนี้ครับ คือ ระยะสั้นน่ะ มันไม่มีใครรู้หรอกครับว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงมันเหมือนโยนหัวก้อยอะครับ ออกหัวออกก้อย แต่ระยะยาวเนี่ย มันบอกอนาคตระยะยาวง่ายกว่าระยะสั้นไงครับ เพราะว่าพอเราเข้าใจว่าในอีก 5 ปีข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย การมาของ humanoid robots ที่มาผลิตทุกอย่างแทนคนได้แล้ว productivity through the roof ใช่ไหมครับ อยากจะได้อะไรก็ได้แล้ว a world of abundance การเก็บมูลค่าก็ต้องไปเก็บในสิ่งที่มันจำกัดจริง ๆ ที่แท้จริง มันก็ไม่มีอะไรที่ จำกัดที่แท้จริงเท่ากับ Bitcoin ใช่ไหมครับทองคำอีกหน่อยในเกิน 5 ปีข้างหน้าเนี่ยก็สามารถที่จะสร้าง synthesized gold ได้ละ AI นะลงไปถึงระดับโมเลกุลที่เล็กที่สุด combination ของ chemical อะไรต่างๆ expedite chemical reaction เพราะว่าจำนวน experimentation มันไม่จำกัดแล้ว หุ้นก็เสกได้ตลอดเวลา เพิ่มจำนวนหุ้น dilution เกิดได้ทุกเมื่อ ที่ดินก็เสกขึ้นได้ และแบบ man made island ก็เต็มดูไบไปหมด เอามาถมทะเลเป็นที่ดินเพิ่ม ไม่ก็ vertical expansion ขึ้น แบบสร้างที่ดิน ขึ้นไปถึงเป็นคอนโดสูงเป็นโรงแรม มันก็เพิ่ม supply ได้ทุกเมื่อ มันก็ a world of abundance มันจะเกิดขึ้นในอีก 5 ปีข้างหน้า ที่หุ่นยนต์จะมาทำงานแทนคนอะไรหมดแล้ว มันก็ต้องเหลือแค่สินทรัพย์ที่มัน scarce จริงๆ ก็คือ Bitcoin ในยุค เศรษฐกิจดิจิทัลที่จะเกิดขึ้นใช่ไหมอีก 5 ปีข้างหน้าเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยจะ ถึงเกินขึ้นไปถึง 70%ของ global economy worldwide ปีนี้อยู่ที่ 15.5%ที่เขาคุยที่ Davos เนี่ย 15.5% เศรษฐกิจดิจิทัลของ global GDP อีก 5 ปีข้างหน้า 70%ของ total value มันจะมาจาก digital enabled platform เขาบอก ไหนจะมาเป็น อีก 5 ปีข้างหน้ารถจะขับเคลื่อนได้เองแล้วใช่ไหมครับ 50% อย่างน้อย 50%รถที่อยู่บนท้องถนนในอีก 5 ปีข้างหน้าจะเป็น autonomous ครับ business model อะไรก็จะเปลี่ยนไป ซึ่งคือพูดง่ายๆคือโลกมันเปลี่ยนในแบบ business model ก็เปลี่ยนเยอะมาก เพราะ technological disruption มันมาแรงมาก ในฝั่งของเราเรียกว่า fourth industrial revolution การมาปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ 4 มันก็มาแรงมาก blockchain AI 3D printing IoT devices ในฝั่งของ geopolitics ก็เปลี่ยนแรงมาก จาก globalization ไปเป็น regionalization reshoring เกิดขึ้นแน่นอนใช่ไหมครับ supply chain จะเกิดเงินเฟ้อฝั่งในระยะสั้นฝั่งของ cost push inflation ที่มันอาจจะเกิด stagflation ได้ เพราะว่ามันมาจากฝั่ง supply chain ไม่ได้มาฝั่งของ demand side มากกว่าขนาดนั้น มันก็ต้อง rely on อินเดียกับแอฟริกาที่มี wage labor ต่ำlabor wage level ต่ำทำให้มี labor ที่จำนวนเยอะที่จะมาทำให้ supply chain มัน resilient มากยิ่งขึ้น แล้วก็ต้นทุนของ supply chain มันต่ำลง จริงๆ พวกนี้มันเป็นสิ่งที่เขาคุยกันที่ Davos หมดเลยนะ direction พวกนี้ แต่ผมว่าต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมงครับในการสรุปให้กับทุกคนฟัง แต่ภาพมันคือไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยจากที่ประชุมที่ Davos แต่แค่ทรัมป์มันทำให้มันเร็วขึ้นแค่นั้นนะครับ cycle ของ Bitcoin ก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ ที่ผ่านมา 1 ปีก็ไม่ใช่ a bad year ก็เป็นปีที่ดีถ้าเทียบกับ relatively ถ้าเทียบกับหลายๆ asset class แล้วมันก็ไม่ได้แปลว่านี่คือ winter ถ้า winter จริงๆ มัน <coughs> มันคงไม่มี development ขนาดนี้ที่วันนี้ทรัมป์ยกเลิกภาษีคริปโตแล้วใช่ไหมของโจไบเดน
ค่ะ
ที่ซื้อขายคริปโตในอเมริกาไม่มีภาษีแล้วนะครับ
ใช่
มันก็มีพัฒนาการมากขึ้นที่แล้วก็เตรียมกำลังจะซื้อ 1 ล้าน Bitcoin แล้ว ซึ่งผมคิดว่าก็เป็นปีที่ดี แล้วนี่คือเพิ่ง 3 เดือนแรกของปี bull run ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เลย 8 เดือน4เพิ่งผ่านมา 4 เดือน ก็คิดว่าก็ยังเป็น cycle ดูเป็น cycle อยู่ตาม pattern ที่ผ่านมาครับ
Bull run ยังไม่น่าจะจบใช่ไหมคะ ความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นจากเรื่อง Trade War มันจะไม่เขย่า มันไม่ shake ให้ Bull run หรือว่า cycle ครั้งนี้เนี่ย มันถูกตัดจบลงไป
ผมคิดว่าระยะสั้นมันอยู่ที่ time span ที่พูดกันไม่รู้ว่า time span ที่พูดคือเท่าไหร่ ระยะสั้นมันเดายากครับมันเหมือนโยนหัวก้อย แต่ระยะยาวผมบอกเลยว่า นี่คือโอกาสที่แบบนานๆทีมาครั้งหนึ่งใช่ไหมครับที่มันคือการเปลี่ยนแปลงของระบบการเงินของโลก
ค่ะ
ถ้าใน 5 ปีข้างหน้าเนี่ยครับมันพูดง่ายเดาง่ายกว่าเยอะเลยครับ ถ้าเดาแบบระยะยาวอ่ะมันง่ายกว่าระยะสั้น อย่างพรุ่งนี้ผมไม่รู้เลยให้โยนพรุ่งนี้ราคาเป็นยังไงนี่คือเหมือนโยนหัวก้อยเลยครับ ถ้ายิ่งระยะสั้นหรือระดับชั่วโมงอีก1ชั่วโมงราคาเป็นยังไง ยิ่งเดายากกว่า 5 ปีข้างหน้าว่าราคาจะเป็นยังไง
Follow the Money.